อ่าเป็นไงบ้างครับวันนี้พี่ปอครับไหนบอกถึงความประทับใจเบื้องต้นหน่อยแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ก็จริงๆนี่คือสัปดาห์ประกันภัย
รู้สึกไงบ้างครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คือมามาที่นี่คือมันยังไงมันมันมันต้องได้รับการคุ้มครองแหละอ่าคือก็ขอบอกขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่
อ่า ครับ
ที่มามาให้กำลังใจกันที่บูธธนาคารออมสินครับ
เอาปรบมือเป็นไงครับหล่อแล้วยังร้องเพลงร้องเพลงเพราะไหมครับเมื่อกี้
พร้อมไหมคะ
ข้างหน้าร้องได้หมดเลยอ่ะ
ร้องตามด้วยนะคะเป็นจังหวะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ไม่บางคนร้องนำไปก่อนด้วยฮะ
ร้อง อ้าว
นะคะ
ปรากฏฟังจริงหรือเปล่านะฮะร้องนำพี่ปอด้วยอ่ะละครับพี่ปอครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นสัปดาห์ประกันภัย
ครับผม
ค่ะ
พี่ปอก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่เป็นเซเลบริตี้แหละเอาง่ายๆหลายๆคนก็รู้จักนะครับในฐานะที่วันนี้เนี่ยมาเป็นเกียรติเราจะขอเชิญพี่ปอร่วมเล่นเกมด้วยได้ไหมครับ
เล่นเกมได้ครับได้ยิน
แต่ว่าให้พี่ปอเหนื่อยอย่างเดียวคือเลือกที่จะมอบโชคให้กับใครแค่นั้นเองเหนื่อยแล้วพอ
อันนั้นเหนื่อยแล้ว นะคะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
นะฮะพี่ปอร้องเพลงเหนื่อยเราอยากพี่ปอพักนะครับอ่ะหลายๆคนรู้ดีนะครับวันนี้ธนาคารออมสินของเรานั้นเนี่ยเปิดมายาวนานมากครับพี่ปอครับ
ครับ ผมทราบนะเพราะว่าผมเกิดมาผมก็เจอกับธนาคารออมสินแล้ว
เออ โอ้เป็นไงบ้างฮะไหนใครเกิดทันธนาคารออมสินบ้างครับ
อุ้ยยกมือกันเลย
ใครใครคนผมว่าทุกๆคนเกิดมาเจอธนาคารออมสินหมดแล้วครับ
เป็นมุกเป็นมุกไง
กลัวแบบนะเนาะ
ทดสอบไหวพริบ
อันนี้เราผมถามว่าใครไม่เคยออมเงินกับธนาคารออมสินบ้างยกมือขึ้น
เออยกมือไม่มี
ไม่มี
ออมหมดทุกคน
ออมหมดทุกคน
แฟนพันธุ์แท้ของทานออมสินทุกคนเลย
เออ
ครับ
นะคะ
อ่ะคำถามแรกนะครับพี่ปอจะเป็นคนมอบโชคให้อันนั้นมีอะไรก็ว่าพี่ปอได้นะครับ
เดี๋ยวผมถามผมขอเป็นคนถามนะคำถามแรก
เอาเลย อ่ะได้ครับได้ครับ
ค่ะ
คำถามแรกของผมนะครับคือธนาคารออมสินเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
เอออย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้บอกให้
ป้าจะเฉลยทำไมเนี่ย
อะไรมันแบบว่าคนอื่นเขารู้คำตอบเลยนะ
เออเออเออตลอดตลอด
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะฮะ
เออ
ผมละหนึ่งสองสามแล้วยกมือนะครับ
อ่า
แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยๆกันดูนะครับ
ช่วยดูนะฮะเดี๋ยวผมช่วยดูครับ
โอเคครับ
ช่วยดูด้านนี้เนาะ
อ่าผมดูด้านนี้
อ่า ธนาคารออมสินเปิดมาแล้วกี่ปีหนึ่งอ่ะยังไม่ได้บอกให้ยกเลยเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาละครับผมบอกอ่ะหนึ่งสองสามแล้วก็ยกนะครับยังสิโถเอ้ยบอกกติกากันก่อน
มือจับหูก่อนสิ เออเออ
ธนาคารออมสินเปิดมาแล้วกี่ปีหนึ่ง สอง สาม
เอ
โอ้โ
อ
โอ้โห
ห
ทีมงานครับ
ทีมงานครับ
มองแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
ทีมงานครับทีมงานครับ
นู้นนู้นคนนู้นคนนู้นฮะ
ทางด้านนู้นเลยค่ะ
คนนู้นครับไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน
ใช่แล้ว
น้องน้อง
น้องแว่นอ่ะ
อ๋อ
ทางด้านนี้เลยค่ะ
มาเลยลูกมาเลยฮะ
อ่าโอเคโอเคคือนี่เป็นเยาวชนต้องสอนให้รู้จักการออมนะครับ
เรียนเชิญเลย
ถูกครับ
ทั้งออมกับธนาคารออมสินนะครับสวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องบีมค่ะ
น้องบีมมากับใครครับ
แม่ค่ะ
เฮ้ยแล้วคุณแม่ไปไหนอะครับ
นะฮะคุณแม่แสดงตนสิครับ
โอ้ยแม่ยังสาวอยู่เลยนะ
ยังสาวอยู่เลยนะฮะ
โอเคครับผม
เอาคำถามแรกก่อนก่อนที่เข้าเรื่องผลิตภัณฑ์ตอบมาให้ได้ก่อนถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ธนาคารออมสิน
ธนาคารออมสินนี่เปิดมาแล้วกี่ปีครับ
อ่า
เก้าสิบเก้าปีค่ะ
มั่นใจเปล่า
เกิดทันบ้างเกิดทัน
ไม่ทันเหรอ เกิดก่อนเหรอลูก
มันต้อง
เออ แล้วเกิดหลังเสร็จ
เก้าสิบเก้าปีถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ ถูก
รับ
ถูกต้อง
ต้อ
ไป
นะครับ
งอ่
เลยค่ะ
ผม
เป็นร่มจากธนาคารออมสินนะคะ
า
ร่มธนาคารออมสินที่มีความพิเศษมากนะครับคือสามารถทั้งกันแดดแล้วก็กันฝนได้ด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ ถ้างั้นกลัวกลัวดำต้องทาร่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้นะครับฝืดด้วยแป๊กด้วยนะครับอ่ะมาถึงเรื่องผลิตภัณฑ์มาดีกว่า
เอ๊ะอะไรยังไง นะ
วันนี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ประกันภัยครับพี่ปอครับ
ค่ะ
ครับผม
แน่นอนนะฮะอีกหนึ่งอ่ะอีกสองผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเลยครับหญิงๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
เหมาะมากๆเลยนะ
ก็ตอนนี้นะคะเป็นในส่วนของเงินฝากสงเคราะห์นะคะแบบชีวิตแล้วก็ครอบครัว
ครับ
ทั้งแบบสุขใจแล้วก็แบบคู่ใจค่ะ
อ่าอยากจะถามอะไรนะฮะ
ต่างกันยังไงอ่ะ มันต่างกันยังไง
ต่างกันสิครับ เพราะว่าแบบสุขใจกับคู่ใจเนี่ยคู่ใจอ่ะสำหรับคนเพิ่งเริ่มทำงานนะครับพี่ปอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อคือคู่ใจกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่าอยู่ไปเรื่อยๆฝากสิบปี ดูแลคุ้มครองสิบปี
ผมจะเพิ่งเริ่มทำงานสิบปีผมว่ามันไม่นานนะ
ไม่นานใช่ไหมฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วสามารถลดหย่อนภาษีด้วยในฐานะที่พี่ปอเนี่ยทำงานต้องเกี่ยวกับภาษีอยู่แล้ว
นี่ไง
พี่ปอว่าดีไหมครับ กับการที่สามารถใช้หักลดหย่อนภาษีได้
เหมาะมากค่ะ
ไอ้ผมจ่ายถูกต้องไม่ต้องมาบอก
แล้วดีไหมครับกับการที่ลดหย่อนได้อีกอ่ะ
ดีดีเพราะว่า
ดีใช่ไหม
คือโอเคอย่างไรคือมันมันเป็นการคุ้มครองคุ้มครองตัวเราด้วยนะครับในเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของของเงินออมในอนาคตเพราะเราก็ไม่ทราบว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
มือมือพี่เมย์เขากล้องตลอดเวลา
ของกติกาในสังคมที่เราต้องทำคือเราต้องมีการจ่ายภาษีใช่ไหมเราเป็นคนไทยเรา
ครับ
ถ่ายยาวถ่ายยาว
ต้องจ่าย
ค่ะ
คือถ้ามันมาช่วยทำให้ความสบายใจของเราทั้งสองอย่างนี้ได้ในในแพ็กเกจ
ถ่ายยาว
อ่าครับ
เดียวใช่ไหมครับผมก็ว่ามันก็คุ้มค่า
กุ้งไม่ต้องโยกเต็มที่
คุ้มด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือไม่เหมือนกับเรามั่นใจในในชีวิตเรามากขึ้นอย่างน้อยก็อีกสิบปีเลยอะนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
จริงๆจริงๆว่าเวลาธนาคารออมสินน่ะไม่ไปไหนหรอกเชื่อผมสิ
ใช่ไหมฮะ
อีกสิบปีก็ยังอยู่
เผลอเผลอ
อยู่มาตั้งเก้าสิบเก้าแล้วอีกสิบจะไปจะไม่อยู่
เผลอเผลอๆเราไปก่อนด้วย
เราไปก่อน
ใช่ไห
<laughs> เอาอย่าง
ม
อย่าใช้คำว่าเราสิครับ
นั้นเลย
เออ
คุณก็คุณไปอะไรอย่างนี้
แค่เขาเป็นหรือเปล่า
เออ
นะคะ
คืออยู่อยู่อยู่มาก็ confirm ได้แล้วล่ะว่าแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลย
ครับผม มั่นใจได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าคุ้มครองคุณยันสุดๆกันไปเลย
สุดๆเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่ระดับอย่างพี่ปอเนี่ยเขายังนี่เลยนะเห็นไหมฮะเขายังสนใจเลยที่จะทำฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครมาฟังพี่ปอแล้วสนใจนะครับ อย่ารอช้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย มาเลยแบบ
ค่ะ
ทำได้ที่นี่เลยฮะ
ทำได้ที่นี่เลยครับทันทีทันใดแบบออมสินคู่ใจและออมสินสุขใจครับ
จริงครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแล้วสุขใจล่ะสุขใจล่ะ
และแบบสุขใจนะคะ ก็เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว
พี่ปอนี่ก็สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
ไม่ต้อง
พักใหญ่ๆแล้วล่ะ
นะคะใหญ่ๆสักครู่หนึ่งแล้วค่ะ
เออ เออ